ดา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 หาทำ quest นี่ไง
เฮ้ยคอแห้งไปหากินน้ำดีกว่า
โอเคอย่างนี้เย่เสร็จแล้วต่อไปก็ quest นี้
ลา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  ทำ quest ต่อ
กดมาแล้วเจ้า AR ฉันจะกดตาม
ฮาชาแวบ
เฮ้ยหิวข้าวว่ะไปหากินข้าวดีกว่า
เฮ้ยหน่อยไหนสีเหลืองออกไปซะเถอะไม่มีใครอยู่แล้วขอกินละนะงายว้ายคนจะมานี่นะไปดีกว่า
ตายแล้ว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 
ต้องรีบกดเฮ้ยไม่มีใครมาเหรอเพื่อนกดช่วย
อ๋อ
เดี๋ยวฉันกดเอง
หน่อยดิอ๋อ
พ่อจ๋าพ่อจ๋า
โอเคคนละฝั่งนะ
เออ
พ่อครับ
โอเคเสร็จแล้วลูกไปกันเถอะเยี่ยมมากเลย
จ้าจ้า
สุดยอดเลยพวกนายต้องกดตอนไหนอ่ะ
ไปหาเด็กๆดีกว่า
อันนี้ป่ะ
ฮะ ขอทางหน่อยอะไรเนี่ยนายเป็นบ้าอะไรเนี่ยฮะ
ไม่ได้เป็นอะไรหรอกนะ
เอาเฮ้ย เดี๋ยว
ฮ่าฮ่าเสร็จไปหนึ่งตัว
ก็ต้องจำมันเหรอเสียงอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอ้าวต้องกดอะไรอ่ะ
เหมือนจะไม่มีคนอยู่ที่นี่นะ <laughs> เอาละนะแกสีเขียว
ใช่ใช่คิดจะทำอะไรน้อยนะแก
ทุกคนฉันเจอศพ เดี๋ยวนะ
ใช่เลยต้องเป็นปุ่มนี้แน่ๆ ต่อไปก็โอ้ ล่างบน บนแล้วก็ตรงกลาง
ใครมาทำ quest แถวนี้เนี่ยฮะนี่นาย
เขาทำ quest เหรอเนี่ย
ฮะดูอะไรกันน่ะไหน
เขายังทำ quest ไม่เสร็จเลยสิ
โหจริงเหรอเนี่ย
แล้วก็ปุ่มสุดท้าย
ฮะ
ปุ่มนี้หรือเปล่า
กดเลย
ใช่เลยใช่เลย
นะ เฮ้ย
ฮะ
โหนี่มัน
เฮ้ย
เก่งมากๆเลยเพื่อน
ได้แล้ว ได้แล้วเย้
สุดยอดไปเลย
เย้ดีใจจังเลย
ฮะ
หมดคำสิเบา
น้ำมันพิชชูฉันนี่นะ